ทุเรียนยังดกเลย ดกมากเลยเต็มต้นเลยหูยกลิ่นก็หอมด้วยเหมือนสุกคาต้น
ได้เงาะกี่ลูก
เงาะแดงๆหวานกรอบ
กินเป็นปะ
กินเป็น
Playfa channel สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนไปเก็บเงาะกับทุเรียนกันค่ะ สดๆจากไร่เลยนะคะทุกคน ตามมาเลยค่ะ ตอนนี้ทุเรียน
ถ้าหายได้เลยนะ
กำลังจะหมดชุดไปแล้วค่ะ แต่มีอยู่ต้นหนึ่งเจ้าของไร่บอกว่าดกมาก กระซิบเจ้าของไร่บอกว่าทุเรียน
มาบอกว่าดกมากมากเก็บไว้
ตรงนี้ปลูกได้เจ็ดปีแล้วค่ะ แต่ปีนี้เจ้าของไร่บอกลงทุนไปหกแสนบาทกำไรสามล้านกว่าแล้วค่ะโอ้โห เรามาซื้อสดๆจากไร่นี้เขาขายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
โหเจ็ดปีต้น โตขนาดนี้เลยเหรอ
แต่รับประกันความหวานความเหลืองของเนื้อทุเรียนค่ะ
อุ้ย ดกมาก โหแล้วมันมัน มันลูกไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะ
มันยังไม่แก่
โอ้ ยังดก เด็ด หู
ต้นใหญ่ๆนี่แก่
หูอย่างดกอะ
ลูกพอดีกินไหมพี่ที่บ้านนะ
พอดีกิน
แบบนี้ใช่ไหม
อ่า
ยังดกเลยอะ มีมังคุดด้วย ต้นแค่นี้เหรอพี่ มีมังคุดด้วย ไม่ใช่มันมันสดจากต้นอ่ะมันก็หวานกรอบไง ได้เงาะกี่ลูก
สี่
กินเป็นปะ
กินเป็น
หวานดีนะ ร่อนด้วย
ของหนูมีสี่ของพี่เอมีหนึ่งอัน
น้องภูมิได้กี่ลูกเดี๋ยวได้สามลูก
อันนี้หนูมีสี่อันนี้
กินโชว์ไหม
อะ
กินได้ปะ
ฮะ
เดี๋ยวแกะให้
ภูมิกินเป็นปะ
อ่ะ
ภูมิกินไม่เป็นอ่ะ
หวานไหมต้นเนี้ย
อืม
เปรี้ยวเหรอ
หวาน
อ่ะน้องภูมิกินปะ
หนูกินไม่ได้นี่
ปกติแล้วเงาะมันจะลากพื้นเลยนะทุกคน
มันสูงอ่ะ
แต่ว่าตอนนี้คือเรามาช้า ถ้าเรามาตั้งแต่ต้นเดือนเงาะมันจะเต็มต้นเลย
นู่น
อันนี้มันสูงอะต้องปีนทุกคนเขาให้ไม้สอยมา แต่เราก็ยังสอยไม่ถึง <laughs> แต่เงาะอยู่ข้างบนดกมากเลยค่ะทุกคนแดงมาก
อุ้ยต้นนี้ดังดกเลย
อันนี้ค่าเข้าแค่หนึ่งร้อยค่ะ แต่เราสามารถเอาเงาะออกไปได้สามกิโล แล้วก็สามารถกินได้เลย เราสามารถจะชิมต้นไหนก็ได้ที่มันหวานแล้วเราก็ กิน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 ได้เลย สามารถจะกินได้สิบกิโลก็ได้ แต่คงกินไม่ได้เพราะว่าท้องแตกแน่เลยค่ะ
คือโอ้โหนี่ปีนขึ้นได้เลยเนี่ย ต้นเนี้ย หวานเปล่า โอ้ดูดิ เงาะยังดกเลย สูงมากอาจจะกินยังไงเนี่ย เด็ดเลยฮะ
เจ้าของไร่บอกว่าเราไม่มาตั้งแต่แรกๆ คือตอนนี้เงาะมันซาหมดแล้วค่ะ แต่ว่าเราก็มีพอได้กินบางเงาะนี่หวานกรอบร่อนมากเลยค่ะ อร่อยมากขอบอก แล้วก็เจ้าของไร่เขาบอกว่ามีลงมาเก็บทุเรียนจากไร่อะค่ะ แต่คือเรามาช้าเราไม่ได้มาตั้งแต่เมื่อต้นเดือนที่แล้วมันจะเยอะมากค่ะตรงนี้แต่ว่าเขาเก็บขายกันหมดแล้วก็จะเป็นทีมงานชิมเงาะค่ะ เราไปด้วยกันหกคนค่ะทุกคน ชิมเกือบหมดต้นเลย <laughs> แต่ไม่มีเงาะ มีส้มโอลูกโตๆด้วย
นี่ไหม
ได้เวลาชิมทุเรียนแล้วค่ะไม่รู้จะเอาลูกไหนดี
ใหญ่ๆเนี่ย
คือแบบชอบลูกใหญ่ๆนี่มาก
เดี๋ยว
แต่ว่าซื้อมาทีไรไม่ประสบความสำเร็จสักที
อืมหอมแล้วว่ะ
ลูกใหญ่ๆอะค่ะ อยากกินแบบพูใหญ่ๆพูเดียวเลยอะไรอย่างนี้ ถึงเวลาชิมทุเรียนแล้วค่ะ เจ้าของไร่เขาบอกให้ แต่ว่าเราอยากกินพูใหญ่ๆมาก นี่นี่นี่ นี่เลยค่ะ พูใหญ่ที่สุดของเราที่เราชอบ ขออนุญาตไปกินทุเรียนก่อนค่ะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Playfa channel ด้วยนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ